จากถาดเพาะไดโซนี่เขาลงสีเลยนะครับเด้อนี่นี่เอาเนี่ยตอนลงลงต้นเดียวนะครับเลี่ยงกันคือจังดำหน้านี่
อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายเฮาก็มาเตรียมขุยมะพร้าวกระถาดเพาะต้นพันธุ์นะคะเฮาสิเอามาขยายไว้กินต่อเฮาก็บีออกเป็นเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้เลยเด้อค่ะมันแน่นเนาะเฮาก็เอาออกแบบนี้เลยนี่ นี่แล้วเฮาก็เอาขุยมะพร้าวใส่ พอเต็มแล้วเนาะเฮาสิปักแปดก็ได้หกก็ได้เก้าก็ได้เนาะเฮาตัดแบบนี้ออกเลยเด้อพี่น้อง ใบมันก็เฮาเอาไปไปกินนี่รากเฮาก็ตัดออกเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาใหม่ อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านี่เนาะ เฮาก็สิปักคือจังดำหน้าเลยเด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่ไปจังซี่เลย ให้มันอยู่ละห่างๆกันเนาะเพราะว่ายามเพิ่นแตกก้อมามันก็สิเต็มเลยเด้พี่น้อง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเฮาก็ไปเตรียมกล่อง วางเลยเฮาก็มาเตรียมกล่องสวมถุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ใส่เอก่อน ใส่ลงไป บีหนึ่งถ้วย เหมือนเดิมนี่นะคะ หลังจากนั้นเราเฮาก็ คนให้มันเข้ากัน ตัวนี้เฮาปลูกกับถาดพอเนาะ เฮาก็สิบ่ได้เติมเต็มเด้อค่ะพี่น้อง เฮาสิเหลือไว้จัก สองข้อนิ้ว นะ แต่ว่าเฮาต้องคนปุ๋ยให้มันเข้ากันก่อนเด้ อืม อืมก็ย่อนลงเลย นี่ถ้าเกิดว่ามันบ่ทันได้ถึงเนาะนี่เว้ยเฮาเบิ่งแล้วมันบ่ทันถึงเฮาก็เติมน้ำลงอีกเด้อพี่น้องนี่ ฉีดไปเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ
คือเอามาลงแบบนั้นแหละก็สิบห้ามือก็สิได้ยังสีเลยนะครับเนาะอ่า
วันครับ แม่นนี่หลังยังขาวเห็นปะหัวยังก็แตก
หลัก เออ
อ่า
อันนี้อายุจังมือแล้วนะสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
แม่น
เราบ่ท่านได้เติมปุ๋ยนะครับเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่ง
บ่บ่บ่ยังไม่ได้เติมปุ๋ย
เนี่ย
นี่เลย
สี่สิบวันพอดีเป๊ะๆยังไม่ได้เติมปุ๋ยเติมแต่น้ำเปล่า
เออ แมน
แล้วเติมน้ำไปแค่ครั้งเดียวเห็นป่ะครับ
เออ ปลูก
หน้าเพิ่นก็บ่ได้ลดยางหลาย
ต้นเดียวไหนต้นเดียว
ตัวเดียวน้ำ
นี่ปลูกที่แหละต้นเดียว
ปุ๋ยจังสี่เลยนะครับ
แต่ว่าก็แตกแตกกันเนาะแตกก้อขึ้นมาหลาย
ให้ลอง เดี๋ยวทอนให้พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ ย
กล่องเดียวนะครับนี่เอา
แน่ออกเนี่ย
เออเออ
ใหญ่มันแน่นกัน
เออต้นนี้ออกมาจังสี่ แบ่งออกไป
อ่าแม่ต้นเขา
แบ่งออกไป แบ่งออกไปตัดใบออกนะครับ
อืมตัดไปกิน
ตัดไปกินซะ ฟึบเอาไปใส่ต้ม
เอาใส่ต้ม
ไปใส่ลาบ วันนี้พี่น้องกับปักให้มันงามครับจังสิปักเอาแค่หกพอเอาแค่นี้พอแค่นี้ครับหลักไปที่นี่เฮากับเบื้องน้ำเบื้องปุ๋ยว่าเพิ่นถึงหากเพิ่นบ่แค่นี้เนาะ เห็นบ่เติมน้ำเทื่อเดียวขยายได้กับเหมาะสำหรับปลูกกินดีๆเลย
แม่น
กล้องเดียวนี่กินบ่เบิดมันคุ้มแห้งสำหรับการปลูกกินบ่ได้เฮ็ดหยังมาเลยนี่
กองเดียวก็คุ้มแล้ว